สมาธินั้นมีกำลังแก่กล้านะ ทั้งๆที่เรื่องเดิมแหละ อย่างอยู่ข้างนอกเนี่ยนะเราเห็นทุกอย่างเกิดดับเนี่ย แต่มันล้างกิเลสไม่ได้ แต่พอจิตมันมีกำลังพอน้ำรวมเข้าอัปปนาสมาธิแล้วไปเห็นความเกิดดับเท่านั้นเองนะ มันวางเลยนะมันรู้เลยยึดไม่ได้ นั่นในตัวสัมมาสมาธิตัวสำคัญนะ สัมมาสมาธิเบื้องต้นที่เราฝึกเนี่ยมันเป็นคณิกาสมาธิก็จริงอะ แต่ถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าถึงจุดหนึ่งนะมันจะเข้าอัปปนาสมาธิอัตโนมัติ พระอรหันต์ส่วนใหญ่นะเป็นสุขวิปัสสกะ ส่วนใหญ่เลยเป็นสุขวิปัสสกะ คือไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชไม่ได้เข้าฌานมาก่อน อาศัยการเจริญสติเป็นขณะขณะเนี้ย แต่ตอนที่บรรลุพระอรหันต์นะจิตเข้าอัปปนาสมาธิ อย่างต่ำที่สุดเข้าปฐมฌาน เข้าได้ถึงฌานที่8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เป็นรูปฌาน 5 6 7 8เป็นอรูปฌานมีอย่างละ4เวลาที่อริยมรรคเกิดนะจิตจะต้องเข้าฌาน และ ความรู้ความเห็นที่เกิดในฌานนั้นนะ มีกำลังกล้า แข็งแรงมากถึงล้างกิเลสในส่วนลึกลงได้ ล้างสังโยชน์ล้างอนุสัยได้ อันนั้นถึงวันหนึ่งพวกเราก็จะไปถึงนะ ถ้าพวกเราพยายามฝึก ข้อที่หนึ่งมีศีลห้าข้อที่สองทำในรูปแบบไม่ละเลย การทำในรูปแบบก็คือทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไว้ จิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันฝึกอย่างนี้ เวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวัน จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรมีสติกำกับไปเรื่อยๆตาเห็นรูป จิตเรามีความเปลี่ยนแปลงเรารู้ทัน หูได้ยินเสียง จิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรารู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดเนี้ย จิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรารู้ทันเช่นเราคิดถึงเรื่องที่ไม่ดีจิตเราเปลี่ยนแปลงคือเกิดโทสะเราก็รู้ เนี่ยคอยรู้ทันนะ รู้เรื่อยๆการปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็คือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นที่จิตให้รู้ทันที่จิต ไม่ใช่รู้ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะให้ตัดตรงเข้าที่จิตเลย อันนี้เหมือนที่เณรสอนพระโพธิละเคยเล่าหลายทีแล้วนะ เณรชี้ให้พระโพธิละดูว่าในจอมปลวกเก่าๆเนี่ย มีเหี้ยตัวหนึ่งนะเข้าไปขุดรูอยู่ในจอมปลวก และจอมปลวกเนี่ยมีรูอยู่6รูเหี้ยเข้าออกได้ทุกรูเลย ถ้าเราอยากจับเหี้ยตัวนี้ได้เราให้ปิดซะ5รูแล้วเฝ้าอยู่รูเดียว ปิดอยู่5รูหมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายกาย5อัน ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์ ช่างมัน เราเฝ้าอยู่ที่จิตดวงเดียว นะ แล้วเราจะจับเหี้ยได้ เราพบว่าหมายมันเหี้ยจริงๆนะ ไอ้ที่เราว่าเราดีเราดีจริงๆไม่ใช่หรอกนะจริงๆเราเป็นระดับตัวเงินตัวทองทั้งนั้นแหละ เนี่ยเฝ้าดู จำได้ไหมข้อที่1ถือศีล5นะ ต้องถือศีลถ้าไม่ถือศีลเวลาเราเจริญวิปัสสนาแล้วเราจะล้มละลาย เพราะตอนเราเจริญวิปัสสนาเราจะไม่บังคับกดข่มจิตว่ากิเลสเกิดแล้วเราไม่มีศีลกั้นไว้นะ แล้วมันทำชั่วได้เต็มที่เลย นะเพราะเราไม่มีการกดข่มบังคับจิต เพราะฉะนั้นฝึกถือศีลห้าตั้งใจรักษาศีลห้าไว้ ทุกวันทำในรูปแบบเพื่อเพิ่มกำลังของสมาธิ วิธีเพิ่มกำลังสมาธิก็คือรู้ทันจิตไว้ จิตจะมีกำลังขึ้นมา ทำไมจิตมีกำลัง เพราะจิตนะถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย มันจะวิ่งตลอดเวลา วิ่งไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่เคยหยุดพัก จิตที่วิ่งพล่านพล่านไปเหมือนหมาบ้าถูกน้ำร้อนนะวิ่งไปเรื่อยๆนะ มันก็หมดแรง นี่ถ้าเรารู้ทันนะจิตหนีไปเรารู้มันก็เลิกหนีมันก็กลับ